ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไฮตากแลนด์นะครับ อยู่ที่ตำบลลาดข้าง อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นที่อยู่ด้านหลังนั้นครับเป็นการปรับพื้นที่นะครับ ที่จะทำเป็นที่พัก ให้กับท่านผู้ชม นะครับที่จะมาเที่ยวที่ ไฮตากแลนด์นะครับ ส่วนพื้นที่ที่เขาจะปรับยังไงนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมเลยนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศบริเวณที่ ตรง ติดถนนเลยนะครับที่จะไปทาง ภูไฮตากโฮมสเตย์นะครับ หรือเป็นรีสอร์ทนะครับที่อยู่ด้านในตรงนี้เขากำลัง ปรับปรุงนะครับ พื้นที่เพื่อที่จะทำเป็นลานกางเต็นท์หรือว่าเป็นที่พักนะครับ เสร็จแล้วด้านล่างนั้นเขาก็จะทำเป็นสวนดอกไม้ นะครับ แล้วก็จะมีต้นไม้ ใหญ่ๆนั้นนะครับ ต้นไม้ใหญ่ก็คงจะต้องเก็บไว้แล้วก็อาจจะต้องทำเป็นทาง ที่ท่องเที่ยวทางเดินลงไปนะครับหรือว่าเดินออกกำลังกายหรือ จะทำเป็นลักษณะไหนก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับแต่ว่าผมจะมา ถ่ายเพื่อ ถ่ายความก้าวหน้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ครับบรรยากาศตรงนี้ตอนนี้ก็กำลังปรับ ระดับพื้นที่นะครับ นี่ เรามี ก้อนหินใหญ่นะครับ ก็คงจะต้องจัดไว้ปลูกแต่ง ประดับนะครับรถแมคโคร ที่จะปรับพื้นที่ เพื่อที่จะเป็นลานกางเต็นท์ก่อนนะครับตอนแรก แต่ว่า ถามแล้วว่าคงจะต้องทำให้เป็นลักษณะแบบ คล้ายๆกับทาง เขาค้อหรือว่าทางม่อนแจ่มเชียงใหม่ หรือทางภูทับเบิกนะครับ ส่วน ที่พักด้านโน้นนะครับ ตรง ใกล้ๆกับร้าน คอฟฟี่เดอะไฮตากนะครับ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง ที่เป็นมุมสวยงามนะครับ นี่ครับถ้าอยู่ด้านล่างนะครับตอนนี้โหดูท้องฟ้านะครับถ้าเกิดว่า ทำเป็นลานกางเต็นท์หรือว่าเป็นเต็นท์โดม หรือที่พักรีสอร์ทนะครับ มันก็จะได้ความสวยงามแล้วก็เป็นสวนดอกไม้ ก็ท่านผู้ชมก็รอติดตามชมนะครับพื้นที่ตรงนี้ จะทำเป็นที่พักที่อยู่ใน ไฮตากแลนด์นะครับ ครับผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงน้ำไหลนะครับน่าจะมีคลองที่อยู่ด้าน ตรง ป่าไม้นั้นนะครับ นี่ครับบริเวณนี้พื้นที่ยังมีอีกเยอะนะครับที่จะต้อง ปรับปรุงแล้วก็ จะปลูกต้นไม้ นะครับถ้าเกิดว่าสถานการณ์ ดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับ ผมว่าในปี 65 ก็น่าจะเห็น เป็นรูปเป็นร่างนะครับของสถานที่พักที่ตรงนี้นะครับ โอ้นี่บรรยากาศ ผมอยู่ด้านล่างนะครับ เดินขึ้นไปด้านบนก็โอ้ แค่นี้ก็ น่าจะมีความสวยงามให้ท่านผู้ชมได้มาเที่ยวนะครับที่ไฮตากแลนด์ นี่ครับจากแต่ก่อนที่เป็นป่ารกนะครับ เราก็ใช้รถไถในการไถเพื่อปรับพื้นที่ โอ้ก็จะมองเห็นความสวยงามนะ ท่านผู้ชมครับไฮตากแลนด์ เป็นแดนสวรรค์ของ ภูเรือนะครับ ซึ่งเราได้ค้นพบความสวยงามมา หลายปีแล้วแต่ว่า เราคง เนื่องจากว่าติดสถานการณ์โควิดนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะปรับปรุงหรือว่า อาจจะดึงนักท่องเที่ยวมาได้นะครับ เราก็คงรอสถานการณ์ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ ไฮตากแลนด์ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะให้นักท่องเที่ยว ได้เที่ยวไม่ต่างจาก เขาค้อกับทางเชียงใหม่นะครับม่อนแจ่ม นี่ครับวิว พระอาทิตย์ ที่ ใกล้จะตกดินนะครับแสงพระอาทิตย์ที่อยู่ด้านหลังผมว่าก็เป็นวิวที่สวยงามอีกวิวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในไฮตากแลนด์ นี่ครับบรรยากาศบริเวณ รอบๆที่กำลังปรับปรุงสถานที่นะครับ เพื่อที่จะ ทำเป็นที่พักรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่อยู่ในตรงบริเวณนี้ ท่านจะเห็นน้องผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรง ก้อนหินนั่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอบถามดูนะครับ โอ้ นี่ครับนางแบบของเรา <laughs> อยู่ตรง ก้อนหินตรงบริเวณนี้เนี่ยโอ้โหนี่ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่ก้อนหินก็สวยแล้ว นางแบบเราก็สวย เดี๋ยวเราจะมาสอบถามว่า หนูเป็นคนที่นี่วะเนี่ย หนูเป็นคนที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะเป็นคนภูเรือค่ะ
อ๋อ แล้วหนูบ้านอยู่นี่เลยไหมหรือว่า
บ้านอยู่แก่งไฮค่ะแต่ว่าบ้านยายอยู่ไฮตากค่ะ
บ้านอยู่แข่งให้ อันนี้ที่ของญาติเหรอ
ที่ของแม่ค่ะ
โอ้ของแม่
ค่ะ
ที่เขาจะมาทำที่พักเนาะ
ใช่ทำที่พักแล้วก็ทำร้านหมูกระทะอะค่ะ
โอ้ถ้างั้นชวนจะทำจะเสร็จนี่ใช้เวลานานไหม
ไม่เกิน1 เดือนค่ะหมูกระทะคือตอนนี้เริ่มขายแล้วอะค่ะแต่ว่ายังไม่มีที่นั่งคือว่าตอนนี้ก็ส่งตามเต็นท์ต่างๆค่ะ
อ๋อหมูกระทะที่ขายอยู่ในบ้าน
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ทำส่งอยู่อะค่ะ
แล้วก็ทำส่งตามที่พัก
ค่ะ ใช่ตอนนี้ก็จะมาเปิดร้านมีให้ที่นั่งทานนะคะ
ต่างๆ โอ้จะมาเปิดร้านอยู่ตรงบริเวณนี้
ใช่ค่ะแล้วก็จะทำโฮมสเตย์ลานกางเต็นท์แล้วก็ร้านขายกาแฟน้ำปั่นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชม ชวนท่านผู้ชมมาเที่ยวไฮตากแลนด์
ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้มาแวะที่นี่ได้นะคะ เรามีที่พักร้านกาแฟ บริการนะคะ มีหมูกระทะด้วยนะคะ ช่วงตอนเย็นนะคะ ถ้าใครไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมามีบริการฟรีนะคะ ทั้งเตา แล้วก็เต็นท์มีให้นะคะ
อ๋อแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมที่เขามาเที่ยวแล้วเขาอยากจะติดต่อว่าเอ้ยหมูกระทะเอามาส่งให้หน่อยที่กางเต็นท์เนี่ยเราติดต่อใครเอ่ย
อ๋อเรามีเบอร์โทรติดให้ที่พักอะค่ะทุกที่พักเลยอะค่ะ
โอ้
สามารถโทรสั่งได้เลยค่ะแล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่มาส่งให้อะค่ะ
โอ้ถ้างั้น ในตรงนี้เราให้เบอร์โทรเขาไว้ได้ไหม
ได้ค่ะ
เออให้เบอร์โทรเบอร์อะไรนะ
เดี๋ยวนะคะ
ร้านบอกเลยก็ได้
นะ ร้านหมูกระทะเป็นเบอร์ใครเบอร์น้าออมเหรอ
เบอร์น้าออมเบอร์น้าออมเบอร์อะไรเบอร์น้าออม
ร้านหมูกระทะเบอร์น้าออมหรือเบอร์บอกเอ็กก็ได้
เบอร์น้าออมก็ได้เนาะ
เออน้องออมก็ได้
อ๋อ
ร้านหมูกระทะนะคะ
ครับ
เป็นเบอร์099
099
769
769
1964
1964
ค่ะ
โอ้โหนี่ท่าน
เปิดครับกำลังจะทำครับ
กำลังจะทำนั่นแหละท่านผู้ชมถ้ามาแล้วก็สามารถใช้บริการได้เลยนะครับ ที่ตรงนี้ ครับเราได้เจอ ลูกหลานนะครับที่แม่เขา เป็นเจ้าของที่ที่จะมาปรับปรุงสถานที่นี้เพื่อที่จะทำเป็นที่พักแล้วก็ หมูกระทะให้ นักท่องเที่ยวได้ทานกันนะครับ ครับเดี๋ยวบรรยากาศต่อไปจะเป็นอย่างไรก็จะติดตามให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบายไฮตากแลนด์ภูเรือนะครับ